สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูชลธิชา เณรแก้ว หรือคุณครูเชอรี่ จะมาสอนวิชาการงานอาชีพเรื่องงานบ้าน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง งานบ้าน กระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และส่วนรวม การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว การทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวม กระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และส่วนรวม การทำงานเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วมีความมีประโยชน์ งานบางอย่างมีประโยชน์ต่อตนเอง บางอย่างมีประโยชน์ต่อครอบครัว และบางอย่างมีประโยชน์ต่อผู้อื่น การทำงานทุกอย่างควรทำด้วยความเอาใจใส่ และทำอย่างถูกวิธี เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีมีคุณภาพ การทำงานให้มีประสิทธิภาพและรับผลงานที่มีคุณภาพ ควรทำตามกระบวนการต่อไปนี้ค่ะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง เป็นการทำงานเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวันที่นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ โดยไม่เป็นภาระของผู้อื่นค่ะ หนึ่ง การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การเรียนเช่น สมุด หนังสือ ปากกา ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด เป็นสิ่งที่ใช้ในการเรียนเป็นประจำ จึงควรจัดเตรียมให้เป็นระเบียบและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน หนึ่ง การวางแผนทำงาน กำหนดเป้าหมายในการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน เพื่อความเป็นระเบียบ เพื่อป้องกันการสูญหาย เพื่อให้หยิบใช้ได้ง่ายและสะดวก สอง การกำหนดวิธีการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์ที่ใช้ เก็บอุปกรณ์การเรียน วิธีการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน หนึ่ง รวบรวมอุปกรณ์การเรียนที่กระจัดกระจายมาเก็บไว้บริเวณเดียวกัน สอง แยกประเภทเครื่องเขียนและสมุดหนังสือ สาม เก็บเครื่องเขียนในกล่องใส่เครื่องเขียน เก็บสมุดหนังสือไว้ในกระเป๋านักเรียนหรือบนโต๊ะเขียนหนังสือ อุปกรณ์ที่ใช้เก็บอุปกรณ์การเรียน เช่น กล่องใส่เครื่องเขียน กระเป๋านักเรียน แฟ้มใส่เอกสาร สอง การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน สองจุดหนึ่ง การวางแผนการทำงาน หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายให้ในการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน เพื่อให้สะอาดใช้งานได้นาน สอง กำหนดวิธีการและวัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน วิธีการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนที่ทำจากหนังและพลาสติก หนึ่ง เก็บสิ่งของทุกอย่างออกจากกระเป๋า สอง การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน คว่ำกระเป๋าและเคาะฝุ่น เศษ สิ่งต่างๆ ออกให้หมด สาม ใช้ผ้าขนหนูผืนเล็ก ชุบน้ำ บิดหมาดๆ เช็ดภายในและภายนอกกระเป๋า วัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาดกระเป๋า เช่น ผ้าขนหนูผืนเล็ก สองผืน ถังน้ำ สี่ เช็ดด้วยผ้าแห้ง แล้วจึงนำกลับมาใช้ใหม่ การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว เป็นการทำงานเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้าน เครื่องใช้ในบ้านและบริเวณบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ด้วยการปัดกวาดเช็ดถู รวมถึงการบริการสมาชิกในครอบครัว เช่นการกรอกน้ำใส่กระบอก การบริการน้ำดื่ม การดูแลเด็กและผู้สูงอายุ การประกอบอาหาร การล้างจานค่ะ หนึ่ง การปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือน วิธีการปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือน หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนการทำงาน กำหนดเป้าหมายในการทำงาน เพื่อให้เพดานผนังพื้นบ้าน และเครื่องเรือนในบ้านสะอาดไม่มีฝุ่นละออง กำหนดวิธีการและอุปกรณ์ปัดกวาด เช่น ถูบ้านเรือน วิธีการปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือน หนึ่ง จัดเก็บของเข้าที่ให้เป็นระเบียบ และคลุมตู้ โต๊ะ เก้าอี้ โซฟา ด้วยผ้าหรือพลาสติกผืนใหญ่ เพื่อป้องกันฝุ่นหล่นลงบนสิ่งของ สอง ใช้ไม้กวาดหยากไย่ กวาดหยากไย่บนเพดาน มุมห้อง และผนังห้อง วิธีการปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือน สาม ถ้าไม่ได้ใช้ผ้าคลุมเครื่องเรือนไว้ ให้ใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นแล้วใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดให้สะอาด สี่ ใช้ไม้กวาดดอกหญ้า กวาดฝุ่นผงที่อยู่บนพื้นห้องมากองรวมกันแล้วกวาดใส่ที่ตักผงนำไปทิ้งถังขยะ ห้า ถูพื้นห้องโดยใช้ไม้ถูพื้นหรือผ้าคีริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆ สอง การกรอกน้ำใส่กระบอก วิธีการกรอกน้ำใส่กระบอก หนึ่ง เปิดฝากระบอกน้ำออก สอง กรอกน้ำใส่กระบอกจนเกือบเต็ม โดยรองน้ำจากเครื่องกรองน้ำหรือรินน้ำจากกาต้มน้ำที่เย็นแล้วลงในกระบอกผ่านกรวยกรองน้ำ สาม ปิดฝากระบอกน้ำให้สนิทแล้วนำกระบอกที่กรองน้ำแล้วไปวางบนโต๊ะหรือวางในตู้เย็นให้เรียบร้อยค่ะ การทำงานผู้ช่วยเหลือส่วนรวมเป็นการทำงานเกี่ยวกับการดูแลรักษาการทำความสะอาดวัสดุอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้และสถานที่สาธารณะซึ่งทุกคนในสังคมใช้ร่วมกันเช่นการทำความสะอาดห้องเรียนการเก็บขยะในบริเวณโรงเรียนการเก็บขยะในสวนสาธารณะค่ะ การทำความสะอาดห้องเรียน การวางแผนการทำงาน หนึ่ง กำหนดเป้าหมายในการทำความสะอาดห้องเรียนเพื่อให้ห้องเรียนสะอาดไม่มีฝุ่นละออง สอง กำหนดวิธีการอุปกรณ์ทำความสะอาดห้องเรียน การแบ่งงานกันทำเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำความสะอาดห้องเรียนที่ใช้ร่วมกัน โดยกำหนดผู้รับผิดชอบในงานต่างๆ เช่น เก็บหนังสือ ยกเก้าอี้ พาดไว้บนโต๊ะ กวาดหยากไย่ ปัดกวาด เช็ดถูหน้าต่าง ถูพื้นทำความสะอาด กระดาน แปรงลบกระดาน นำขยะไปทิ้งค่ะ วิธีการทำความสะอาดห้องเรียน หนึ่ง จัดเก็บหนังสือ กระเป๋านักเรียนไว้ในโต๊ะเรียนหรือชั้นวางที่แต่ละห้องเรียนจัดไว้ แล้วยกเก้าอี้พาดไว้บนโต๊ะ สอง ใช้ไม้กวาดหยากไย่ ปัดหยากไย่และฝุ่นละอองบนเพดานและผนังห้องเรียน สาม ใช้ไม้กวาดขนไก่ ปัดฝุ่นบนโต๊ะ หลังโต๊ะ ตู้ และเก้าอี้ สาม ทำความสะอาดประตูหน้าต่าง โดยใช้ผ้าคีริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆ เช็ดตามซอกมุมต่างๆ วิธีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้า ทำความสะอาดกระดานโดยใช้แปรงลบกระดาน ลบข้อความและภาพออกให้หมด จากนั้นใช้ผ้าคีริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดให้ทั่ว หก ทำความสะอาดแปรงลบกระดานโดยเคาะฝุ่นชอล์กลงในถังขยะเพื่อป้องกันฝุ่นฟุ้งกระจาย แล้วนำไปเก็บเข้าที่ เจ็ด ใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดฝุ่นผงบนพื้นห้องเรียนมากองรวมกันไว้แล้วกวาดใส่ที่ตักผงนำไปทิ้งถังขยะ แปด ถูพื้นห้องเรียนโดยใช้ไม้ถูพื้นหรือผ้าคีริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆหรืออาจจะใช้น้ำยาสำหรับทำความสะอาดพื้นและควรเลือกใช้ ให้เหมาะสมกับชนิดของพื้น แบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตัวชี้วัด รายวิชาพื้นฐานการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งงานบ้านค่ะ ข้อใดเป็นวิธีการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนที่ถูกต้อง หนึ่ง เก็บสมุดหนังสือบนไว้ในที่หยิบใช้สะดวก สอง ติดชื่อของตนเองไว้ที่อุปกรณ์การเรียนทุกชิ้น สาม จัดสมุดหนังสือตามตารางเรียนลงในกระเป๋า สี่ ทิ้งดินสอที่ยังไม่ได้เหลาให้แหลมทั้งหมด เฉลยนะคะ ข้อสามค่ะ เหตุผลการจัดสมุดหนังสือตามตารางเรียนทำให้ทราบว่าต้องเรียนอะไรบ้าง ใช้อุปกรณ์อะไร ทำให้จัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนได้ครบ ข้อสอง ข้อใดเป็นประโยชน์ของการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน หนึ่ง หยิบใช้สะดวกป้องกันการสูญหาย สอง มีอุปกรณ์การเรียน ให้เพื่อนยืมใช้ สาม อุปกรณ์การเรียนดูใหม่อยู่เสมอ สี่ อุปกรณ์การเรียนไม่ชำรุด เฉลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เหตุผล เมื่อได้จัดเตรียมอุปกรณ์ทำให้ทราบว่าอุปกรณ์อยู่ไหน หยิบใช้ได้ง่าย และเมื่อสูญหายไปก็ทำให้ทราบได้ทันที ข้อสามค่ะ ข้อใดเป็นประโยชน์ของการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนเป็นประจำ หนึ่ง เพื่อนขอยืมกระเป๋านักเรียนไปใช้เป็นประจำ สอง กระเป๋านักเรียนสะอาดดูใหม่อยู่เสมอ สาม ได้รับเงินรางวัลจากผู้ปกครอง สี่ กระเป๋านักเรียนไม่สูญหาย เฉลยนะคะ ข้อสองค่ะ เหตุผลสิ่งสกปรกคราบต่างๆได้ถูกกำจัดออกไปทำให้กระเป๋าสะอาดเหมือนใหม่ สี่ วิธีการทำความสะอาดกระดานข้อใดถูกต้อง หนึ่ง ใช้แปรงลบกระดานแล้วใช้ผ้าคีริ้วชุบน้ำมันบิดหมาดเช็ด สอง ใช้แปรงลบกระดานแล้วใช้ผ้าคีริ้วชุบน้ำบิดหมาดเช็ด สาม ใช้ฟองน้ำชุบน้ำผงซักฟอกเช็ด สี่ ใช้ผ้าคีริ้วชุบแอลกอฮอล์เช็ด เฉลยนะคะ ข้อสองค่ะ เหตุผล การลบกระดานแล้วนำผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆมาเช็ดทำให้คราบชอล์กหายไป ข้อห้า การใช้อุปกรณ์ปัดกวาดเช็ดถู ข้อใดถูกต้อง หนึ่ง ใช้ผ้าคีริ้วเช็ดหยากไย่บนผนัง สอง ใช้ฟองน้ำชุบน้ำสบู่เช็ดพื้นบ้าน สาม ใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดพื้นไม้ สี่ ใช้ไม้กวาดขนไก่กวาดหยากไย่บนเพดาน เฉลยนะคะ ข้อสามค่ะ เหตุผลไม้กวาดดอกหญ้าใช้ในการกวาดฝุ่นละอองที่อยู่บนพื้น สำหรับวันนี้คุณครูเชอรี่ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย